ต่อนะครับ จะเชื่อมปิด แกนนี่นะครับ กันข้าว กันอาหารมันหล่นนะครับ มันร่วงครับที่ รูน็อตนะครับ น็อตตัวนี้จะเป็นตัวตั้ง แกนนะครับ มันจะยัน แกนลูกกลิ้งนะครับ ให้ยึดติดกับหน้าแป้นนะครับ อาหารมันชอบหล่นออกจากรูนะครับ เราก็ทำตัวกันไว้นี่ครับ เป็นเหล็กกล่องนะครับ 2 นิ้วคูณ 2 นิ้วนะครับ นี่ ตรงนี้จะดูนะครับ ถ้าอาหารมันออกตรงนี้เราก็ต้องเชื่อมปิดครับ แต่ถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับ ตาโดยรวมนะครับ อันนี้จะอยู่ส่วนบนนะครับ นี่ ลูกกลิ้งอยู่ในนะครับ ลูกกลิ้งอยู่ข้างในนะครับ เอา เชื่อมนะครับ พอใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ